ศึกษาของท่านนะครับ ท่านจบปริญญาตรีสาขาการตลาดจากมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญนะครับ ปริญญาโทคณะรัฐศาสตร์จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ประวัติการทำงานของท่านนะครับ ท่านเป็นอาจารย์ประจำสอนภาควิชาด้านการตลาด และโฆษณา และหัวหน้าภาควิชาการสื่อสารการตลาดคณะบริหารธุรกิจ อดีตคณบดีคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ นอกจากนี้นะครับ ท่านยังเป็นอาจารย์พิเศษสอนในหัวข้อการตลาดการโฆษณาให้กับ มหาวิทยาลัยชั้นนำทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดมากมายนะครับผม ท่านเป็นกรรมการสมาคมการตลาดแห่งประเทศไทย กรรมการกลุ่มการบริหารการตลาด สมาคมการจัดการธุรกิจแห่งประเทศไทย และเคยดำรงตำแหน่งอดีตที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม คอลัมนิสต์ประจำนิตยสารแบรนด์เอจและหนังสือพิมพ์ผู้จัดการรายสัปดาห์นะครับ และยังเป็นวิทยากร รับเชิญนะครับ ให้กับแบรนด์ชั้นนำของประเทศไทยอีกหลายแบรนด์เช่นกันครับผมลำดับนี้ผมใคร่ขอเรียนเชิญ อาจารย์ชลิตลิมปนเวศนะครับ กรรมการอิสระและกรรมการตรวจสอบบริษัททิปโก้ฟู้ดและบริษัทชูโอเซนโกแอดเวอร์ไทซิ่งครับ ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
ครับก็ กราบสวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับก็วันนี้ผม ได้รับเกียรตินะฮะมา แชร์ประสบการณ์พวกเราฟังผมไม่อยากเรียกว่าบรรยายนะฮะเพราะว่าทุกท่านในที่นี้ก็กูรูทั้งนั้นนะฮะคือกูรูหมด <laughs> นะฮะ ผมเองก็อยู่ในแวดวงของธุรกิจด้านการตลาดและโฆษณามาตลอด30ปีผมทำงานบริษัทฝรั่งนะฮะอยู่15ปีก่อนจะผันตัวเองไปเป็นอาจารย์แล้วก็ไปทำด้านวิชาการก็สอนที่ ABAC มา30ปีเพิ่งลาเกษียณไปเมื่อ2ปีที่แล้วนะฮะต้องการจะเที่ยวอย่างเดียว <coughs> ปรากฏว่า ไม่ถึงครึ่งปีก็โดนจีบให้มาช่วยเปิดวิทยาลัยนานาชาติที่มหอการค้าโดยประธานหอการค้าไทยคุณดุสิตนนทนากรแกก็เราทำงานด้วยกันที่ TMA ก็เลยบอกว่าให้มาช่วยหน่อยแล้วกันยังไม่แก่นะฮะก็เลยมาช่วย ก็พยายามที่จะ เรียกว่า2ชั่วโมงเศษๆนะฮะเนื่องจากเวลาเราเลยไปนิดนึงจะพยายามเร็วนะวันนี้ผมเตรียมสไลด์มาเยอะนะฮะไอ้ที่ชุดที่แจกไปเนี่ยผมมีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยแล้วก็มีหนังของอนาคตมาฉายให้เราดูว่าถ้าพวกเราไม่ปรับตัวอีกไม่ถึง5ปีข้างหน้า โลกจะเกิดอะไรขึ้น นะฮะแล้วธุรกิจเราจะเอฟเฟกต์ไหม นะฮะโอเค ผมเรียกทั้งหมดว่าผมขออนุญาตลงไปข้างล่างดีกว่า จะได้ไม่บัง ผมเรียกว่าทั้งหมดนี้เป็น ความท้าทายของผู้นำยุคใหม่ ถ้าท่านเป็นผู้นำนะที่ต้องจะเอาการตลาดสมัยใหม่มาเนี่ยเดี๋ยวนี้คำว่า CRM ไม่มีใครไม่รู้จักและทุกคนก็ใช้ แต่วันนี้อาจจะพูดเลย CRM ขึ้นไปอีก ตอนนี้ <coughs> ในโลกปัจจุบันนี้ก็พูดกันถึงเรื่อง CE นะฮะ CE คือ เหนือกว่า CRM นะฮะ CRM เราคุยกันเมื่อ 15 ปีที่แล้ว 15 ปีที่แล้ว CRM ก็คือ Customer Relationship Management การบริหารจัดการลูกค้าสัมพันธ์ และเมื่อ 5 ปีที่แล้วทุกคนก็หันมาพูดว่า เฮ้ย การสร้างความพึงพอใจลูกค้าไม่พอละ คุณต้องสร้างความ ประทับใจมากกว่านั้นคือสร้างความตระหนักหรือว่าปลื้มปิติก็คือ Customer Delight นะฮะ นั่นก็คือ CEM Customer Experiential Management นะฮะแต่มาเมื่อปี 2 ปีนี้เมื่อเทคโนโลยีทางด้านโซเชียลมีเดียดังขึ้นนะทุกคนหันมาใช้โซเชียลมีเดียใช้เครื่องมือสื่อสารทางเทคโนโลยี ก็เลยเกิดความรู้สึกว่าการผูกใจลูกค้าต้องเหนือเข้าไปอีกขั้นหนึ่ง ต้องสร้าง CE ที่เราเรียกว่า Customer Engagement ทำยังไงท่านถึงจะให้ลูกค้าของท่านเนี่ยทำหน้าที่เป็น brand ambassador ให้ท่าน ทำยังไงท่านถึงจะทำให้ลูกค้าเนี่ยเป็นคนไปบอกต่อเพื่อนเขาให้มาพักที่โรงแรมท่าน ให้มาใช้บริการที่ร้านอาหารท่าน ให้มาใช้บริการทัวร์ของท่าน นั่นน่ะคือสุดยอดของการทำ CRM นะฮะ แล้วผมมีตัวอย่างบริษัท ทัวร์ท่องเที่ยวที่ผมไปใช้เขาบ่อย นะฮะซึ่งสมัยก่อนเราจะใช้ทัวร์ชั้นนำในเมืองไทยเวลาไปต่างประเทศไม่ว่าจะเป็น MD ทัวร์เทเกิงทัวร์ Regency ทัวร์ President ทัวร์นะฮะเดี๋ยวนี้เลิกแล้วผมไปใช้อีกทัวร์หนึ่ง ซึ่งเขาใช้เรื่อง CRM เรื่อง CEM และในที่สุดมาถึงเรื่อง CE นะเขาไม่เคยต้องโฆษณา นะตลอดเวลา 27 ปีที่เปิดบริการการท่องเที่ยวมา แล้วเขาไม่เคยลงประกาศที่ไหนเลย แต่เขามีลูกค้า 5,000 กว่าราย ซึ่งเขาเก็บเป็นฐาน Database เขา และลูกค้าทุกคนต่างเป็นเซลส์แมนให้เขา เป็นพนักงานขายให้เขา ผมว่าถ้าโรงแรมของท่านสามารถทำได้แบบนี้ วันวันหนึ่งมีคนมาพักกี่คนนะฮะแต่ละเดือนมีคนมาพักกี่คน ถ้าคนเหล่านี้กลับไปประเทศเขา แล้วไปเป็นคนบอกต่อเหมือนกับท่านจ้างเซลส์แมนเป็นพันคน โดยที่ท่านไม่ต้องจ่ายเงินเดือนเลย นะฮะ อันนี้คือตัวอย่างที่ผมจะกราบเรียนนำเสนอให้นะฮะ ทำไมเราต้องมาเรียนรู้เรื่อง CRM ครับ ท่านผู้บริหารที่เคารพนะฮะ เราบอกว่าปัจจุบันเนี่ยการแข่งขันธุรกิจในทุกภาคส่วน แข่งขันกันดุเดือดมากและรุนแรงมาก เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่มีกลวิธีในการจับลูกค้าเรา เราจะไม่มีทางที่จะได้ลูกค้าใหม่นะซึ่งเดี๋ยวจะคุยให้ฟังว่าลูกค้าใหม่เนี่ยหายาก แต่ลูกค้าเก่าที่เรามีอยู่แล้วทำยังไงที่จะรักษาให้มันอยู่กับเราได้ ปัญหาเศรษฐกิจทั้งในอเมริกาและยุโรปผมก็เชื่อว่าตลาดอเมริกายังไม่ฟื้น ตลาดยุโรปตอนนี้เราเจอ pigs ไอหมูอะนะ PIGS นะก็คงจะฟื้นลำบากค่ายูโรก็ยังคงทรงอยู่อย่างนี้ นะฮะเป็นถ้าตลาดยุโรปที่เราจับได้คือตลาด upper ตลาดกลุ่มที่เป็น upper หน่อยถ้าผม จะกรุณา เรียนบอกนะฮะก็บอกผมว่า กลุ่มคนรวยเนี่ยเศรษฐกิจแย่ยังไงเขาก็มีเงินเที่ยว นะครับไอ้กลุ่มคนจนเมื่อเจอปัญหาเศรษฐกิจนิดหน่อยเขา หยุดทันทีเลยนะฮะเพราะฉะนั้นในยุโรปก็คงยังไม่ฟื้นเพราะตอนนี้กรีซนะก็เพิ่งได้รับการช่วยเหลือโปรตุเกสนะฮะไอร์แลนด์อิตาลีก็ยังอยู่สเปนก็ยัง ล่อๆอยู่นะฮะ การปัญหา การเล่นกีฬาสีในประเทศ นะฮะซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าอีก2 เดือนข้างหน้านี้เกิดอะไรขึ้นผมเพิ่งกลับจาก12 ปันนาเมื่อวานนี้ นะฮะ ไปล่องเรือไปเชียงรายแล้วก็ล่องขับรถนะข้ามไปเชียงของแล้วก็ข้ามแม่น้ำโขงไปพักที่ลาวไปดูช่องทางการทำธุรกิจแล้วก็ไปที่เชียงรุ้งนะ ผมไปเจอนักธุรกิจไทยที่ไปลงทุนที่นั่นเขาก็ฝากผมมาเตือน บอกว่าพวกเราต้องระวังนิดหนึ่งเขาบอกอีกไม่กี่ปีจีนมากลืนประเทศไทยทั้งหมด นะฮะ ผมก็บอกว่ามีโอกาสเป็นไปได้เพราะตอนนี้จีนเนี่ยส่งคนจีนมาเรียนในเมืองไทยได้เรียนเฉพาะภาษาไทยอย่างเดียวเนี่ยปีหนึ่ง 4,000 กว่าคน มาที่หอการค้าไทยผมปี100กว่าคน มามบูรพาปีก็เป็นร้อย นะไป มหาวิทยาลัยในกรุงเทพพวกราชภัฏราชมงคลเต็มไปหมดเลย นะมาเรียนภาษาไทยอย่างเดียวนะครับท่านที่เคารพเพราะเดี๋ยวนี้เวลาคุณเจอคนจีนด่าภาษาไทยไม่ได้รู้หมด นะเพราะฉะนั้นเขาพูดภาษาไทยเราได้หมด แล้วทัวร์จีนที่เข้ามาเขาก็บอกว่าเดี๋ยวนี้เขาฉลาดเขามาลงทุนซื้อกิจการร้านอาหารซื้อกิจการทัวร์ซื้อกิจการโรงแรมแล้วก็พักแต่ในกลุ่มของเขาเงินก็ไหลอยู่ในกลุ่มของเขาไม่มีโอกาสได้ให้พวกเรานะเพราะฉะนั้นก็ผมว่ารัฐบาลต้องเริ่ม ระวังแล้วก็ต้องอย่าให้เกิดนอมินีพวกนี้เยอะๆนะฮะไม่งั้นพวกเราแย่ เครื่องมือเราเรียน CRM เพราะเราต้องการเครื่องมือหรือเทคนิคใหม่ๆเพื่อมาสร้างความแตกต่างระหว่างโรงแรมของท่านกับโรงแรม ของ คู่แข่ง ผมถามว่าคุณสุภาพสตรีที่ใช้แชมพู ถามว่าแชมพูซันซิลกับแชมพูแพนทีนต่างกันตรงไหนครับ ไม่ต่างกันเลยนะต่างกันที่ยี่ห้อ นะฮะถามว่าแชมพูแฟซ่าแชมพูซันซิลต่างกันตรงไหนก็ไม่ต่างกันต่างกันที่ยี่ห้อแต่ทำไมคนกลุ่มหนึ่งนิยมใช้ ซันซิลคนอีกกลุ่มหนึ่งนะใช้แฟซ่า ก็เพราะว่าเขามีเทคนิคในการสร้างความแตกต่างของตัวผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่า branding นะฮะซึ่งท่านอาจจะต้องมาสร้างไอ้ branding ของโรงแรมท่าน นะครับ ความคาดหวังที่คิดว่าภายใน2ชั่วโมงเศษๆที่ผมจะพยายามใส่เข้าไปซึ่งไม่รู้จะใส่ได้หมดหรือเปล่านะฮะถ้าผมอธิบายและยกตัวอย่างเนี่ย ผมคุยได้ทั้งวัน นะฮะก็จะพยายามย่นนะฮะสิ่งที่ ทุกท่านน่าจะได้รับจากวันนี้ครึ่งเช้านี้นะฮะก็คือ ท่านจะเข้าใจแล้วว่าอะไรคือ CRM ซึ่งบางคนอาจจะเข้าใจแล้วบางคนอาจจะก็ยังไม่แน่ใจว่า CRM คืออะไรบางคนบอกว่าโอ้ยอาจารย์ผมมี CRM ครับแล้ว CRM คุณเป็นไงผมจ้างพนักงานมารับโทรศัพท์ คอยตอบคำถามลูกค้านั่นคือ CRM ซึ่งไม่ใช่นะฮะ บางคนบอกว่าโอ้ผมมี loyalty โปรแกรมผมมีบัตรพิเศษสำหรับสมาชิกใครมาพักผม5ครบ10 ครั้งผมให้ฟรี1คืน เรียกว่า CRM ไม่ใช่นะครับนะเริ่มมาเรียนรู้กัน ประโยชน์ของ CRM มีอะไรบ้างนะฮะถ้าเรารู้จักเอามาใช้และ CRM มีความสำคัญต่อธุรกิจท่านอย่างไรโดยเฉพาะยิ่งธุรกิจบริการนะครับพวกโรงแรมพวกการท่องเที่ยวร้านอาหารเหล่านี้เป็นต้น และหวังว่าทุกท่านในห้องนี้